สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป random นะคะ ของชาว เมษสิงห์ธนู ทำไมต้องเป็นชาวเมษสิงห์ธนู เพราะว่าดาวมฤตยูย้ายรอบนี้เนี่ย มีผลต่อชาวเมษสิงห์ธนูอย่างมากๆเลย ผลในที่นี้เป็นด้านบวกนะคะ ไม่ใช่ด้านลบ ชาวเมษสิงห์ธนูนี่เข้าใจว่าน่าจะทนทุกข์ทรมานมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดปี เออ บางคนก็สิบปี บางคนก็อาจจะค่อนชีวิตมาแล้วค่ะ เออ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ดาวมฤตยูย้ายรอบนี้ มันจะส่งผลบวกให้กับคุณอย่างมากเลยนะคะ โชคลาภเอ่ย การเงินเอ่ย ทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณคงจะไม่ได้ในชีวิตเนี่ย มันจะมีเข้ามา อ่า เรามาดูดีกว่าค่ะว่าคุณจะได้อะไรบ้าง ได้โชคอะไรบ้างจากการที่มฤตยูย้ายรอบนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะ ทำให้ชีวิตของคุณพลิกพอสมควรเลยแหละค่ะ คือบางคนอาจจะพลิกผันแบบชนิดที่ว่าคาดไม่ถึงเลยก็เป็นได้นะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้สำหรับรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ อ่า แล้วราศีอื่นๆล่ะ ราศีอื่นๆก็มีค่ะ ก็มีได้ดี ทีนี้แม่หมอก็จะมาลงเมษสิงห์ธนูก่อนเนาะ มา ดูซิ หกไม้เท้านะคะ The Lover สิบไม้ แปดไม้ สามไม้ เห็นไหม คุณเป็นคนที่ บากบั่นมาแทบจะทั้งชีวิต แทบจะค่อนชีวิตเลยนะ เอ่อ เป็นคนที่แบกรับภาระของครอบครัวขององค์กรก็ดีนะ เป็นคนที่ มีงานสิบอย่างเนี่ย คุณจะแบกไว้บนบ่าทั้งสิบอย่างนะ บางที ในความในความเป็นสิงห์ของคุณ ในความเป็นธาตุไฟของคุณ คุณจะเป็นคนที่มีพลังงานเต็มเปี่ยมนะ มีสปิริตที่สูงนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย เอ่อ คุณก็อาจจะต้องแบ่งเบาภาระให้ผู้อื่นเขาบ้างนะคะ เข้าใจแหละ คุณแกร่ง คุณรับภาระได้ คุณเก่ง คุณแก้สถานการณ์ต่างๆได้อย่างเฉียบแหลม แต่ในความเก่งของคุณบางครั้งมันก็เป็นจุดด้อยของคุณนะ เป็นจุดด้อยยังไงอะ อ่ะ เวลาคุณไปทำงานกลุ่มตั้งแต่สมัยเรียนล่ะค่ะ หรือว่าทำงานที่ไหนในองค์กรไหนเนี่ย เขาเห็นว่าคุณเก่งแล้วคุณเป็นคนไม่บ่นไง เน้นทำอย่างเดียวอ่ะ เขาก็จะอัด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 งานให้คุณเต็มที่นะคะ ใช่ไหม อัดงานเสร็จแล้วก็เอาแต่งานยากๆให้คุณทำอ่ะ แล้วก็อัดงานให้คุณเยอะๆ เสร็จแล้วผลงานก็ออกไปนะ ผลงานไม่ได้ให้คุณนะคะ เออ ส่วนใหญ่คุณก็จะโดนคนเอารัดเอาเปรียบด้วยความที่คุณเป็นคนที่ ทำอย่างเดียวไม่บ่น คุณไม่รู้จะบ่นไปทำไมบ่นไปมันก็ไม่มีใครช่วยคุณได้แต่ทั้งนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะ ถ้าภาระคุณเยอะเกินไปคุณต้องไว้วางใจเลือกที่จะไว้วางใจคนในองค์กรเลือกที่จะไว้ในวางไว้วางใจคนในครอบครัวหรือบุตรหลานของคุณ พอดีแม่หมอ <laughs> ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะเลยพูดรัวๆไปหน่อยเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวพูดติดติดขัดขัด <coughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้ในความเหนื่อยยากของคุณนะคุณปรารถนาเนาะว่าคุณอยากจะ ให้คนคนมาถามคุณสักคำอะมาแสดงความห่วงใยกับคุณสักหน่อยหนึ่งว่าเอ้ยเป็นไง เหนื่อยไหม ไหวไหมหิวไหม ซึ่งในชีวิตนี้คุณมีแต่ให้คนอื่นเนาะแต่หาคนให้คุณนั้นกำลังใจนะที่จะให้คุณนั้นยากเย็นเหลือเกินอุ้ยแต่ดาวมฤตยูย้ายรอบนี้ไม่ต้องห่วงนะมันเหมือนพัดพาเอาอริศัตรูพัดพาเอาบ่วงกรรมออกไปด้วยนะคะแม้แต่ดาวเสาร์ที่ย้ายออกไปก็มีผลต่อคุณอย่างมากนะดาวเสาร์ส่วนใหญ่จะเอาความโทษทุกข์ระทมขมขื่นน่ะพัดออกไปจากชีวิตคุณดาวมฤตยูเข้ามาคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้มันดีขึ้นน่ะให้มันดีขึ้น ในที่นี้สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณวาดฝันสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ สิ่งที่คุณหมายมั่นปั้นมือเอาไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแบบชนิดที่ว่าปุบปับไม่คาดคิด ธุรกิจการงานใดๆเนี่ยที่คุณทำมานานนานแล้วรอเก็บเกี่ยวผลน่ะคุณเตรียมตัวรับผลได้เลยค่ะได้รับผลอย่างดีด้วยนะแบบปุบปับ ธุรกิจงานที่คุณทำในโลกโซเชียลคุณไม่ต้องห่วงนะคุณทำไปเลย เร่งทำไปเลย ทำแบบ ให้คลิปมันออกมามีประสิทธิภาพอะค่ะ ผลผลิตออกมาให้มันมีคุณภาพรับรองว่ามันจะติดตลาดแบบรวดเร็วนะ คนจะติดตลาดคนจะติดช่องของคุณคนจะติดในสินค้าของคุณ สินค้าของคุณจะกระจายไปได้แบบ เร็วมากอะชนิดที่ว่าคุณคาดไม่ถึงคือจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ใครที่รอคอยงานต่างถิ่นต่างแดนที่รอคอยมานานแสนนานนะ เอออยากจะได้งานอยากจะได้งานดีๆคุณจะได้นะแต่งานของคุณจะต้องมีการเคลื่อนย้ายนะคะ มีการย้ายที่ย้ายถิ่นย้ายแดนก็แล้วแต่แต่ไปแล้วประสบความสำเร็จมีแต่คนรักใคร่มีแต่คน ที่เป็นกัลยาณมิตรพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะ อ่าเขาเรียกว่าไง เบียดเบียนคุณอ่ะเออ <laughs> ไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะเอ่อเอาเปรียบคุณอ่ะคุณจะไปเจอเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เอาใจใส่คุณนะคะคือจากอริศัตรูคุณสังเกตนะตั้งแต่ดาวเสาร์ย้ายกับมฤตยะนั้นมฤตยูย้ายเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรพูดผิดพูดถูกนะขออภัยลิ้นแข็งอะ เอ่อพอดาวเสาร์ย้ายมฤตยูย้ายอ่ะหลายหลายคนเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยนในเรื่องของอริศัตรู สังเกตนะว่าคนที่เกลียดคุณอ่ะคนที่ไม่ชอบคุณอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็มีเรื่องราวทำให้เขารู้สึกอยากเข้าใกล้คุณอยากเป็นเพื่อนกับคุณรู้สึกห่วงใยคุณรู้สึกมายิ้มกับคุณทักทายคุณจนคุณรู้สึกขนหนาวลุกไหมคะ จนคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เหรอ อยู่ดีๆคนที่เกลียดเราสุดๆไม่ชอบเรานะก็มาหันมายิ้มหันมาดีกับเราน่ะ อ่าเข้ามาด้วยความจริงใจนะไม่ได้มาเสแสร้งมันเป็นเพราะอิทธิพลของดวงดาวที่มันเอาพัดพาในสิ่งที่มันไม่ดีออกบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรน่ะ เขาก็มาเอากับคุณใน ในลักษณะของคนรอบข้าง มิตรบริวารเจ้านายคู่ครองได้ไงแต่พอดาวดาวเสาร์มันเคลื่อนออกมฤตยูมาถีบมันออกนะเอาง่ายๆมาถีบถีบไอ้สิ่งที่มันไม่ดีออกไอ้อะไรที่มันเป็นด้านลบกับคุณอ่ะมันก็พลิกกลับมาเป็นด้านบวกไง ทีนี้ ใครที่กำลังอ่า รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบเข้าบรรจุข้าราชการแบบในที่ผ่านมามันไม่เคยได้เลยรอโบนัสรอเงินก้อนรออะไรก็แล้วแต่เตรียมรับข่าวดีค่ะข่าวดีคุณจะได้แน่นอนจะสอบก็รีบไปสอบนะคะอืม ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหวังนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนี่เรื่องการงานมันเด่นเป็นอันดับแรกเลยนะ คือเข้าใจว่าเมษสิงห์ธนูเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำงานมันหนักแทบจะทั้งชีวิตแต่ ผลงานมันไม่ได้อยู่กับตัวนะคะ คือเหมือนอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคนอยู่ไม่ถูกเวลาเนาะมันก็เลยแบบ ทำงานแบบ อืมทำงานแทบตายก็ก็เขาก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นเพชรเห็นว่าเป็นแค่ก้อนกรวดธรรมดาแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย งานของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะทำคิดอะไรเนี่ยมันจะเป็นความสร้างสรรค์ที่ต่างคนต่างก็ยอมรับคนในองค์กรยอมรับในความสามารถในความคิดในไอเดียของคุณนะคะแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลืองานคุณด้วยเออจากที่ก่อนหน้านั้นขัดแข้งขัดขานะคะมันจะพลิกเป็นช่วยเหลือนะคะ เออใครมีอริศัตรูนะคะคุณสามารถไปจุดธูปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะ เมื่อสองเมื่อประมาณวันที่สิบวันเกิดพระแม่กวนอิมเนาะ วันเกิดพระแม่กวนอิมเขายังฉลองอยู่ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ ดังนั้นตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย คุณสามารถที่จะไปจุดธูปขอกับพระแม่กวนอิมนะคะขอเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องโชคลาภได้นะคะ อ่า ต่อสิมีอะไรอีก อ่า Page of Swords นะสิบ สิบถ้วย หกถ้วย เจ็ดถ้วย <laughs> สองถ้วยเฮ้ยจากงานเสร็จกลับมาเป็นเรื่องของความรัก อันนี้เราสับไพ่ลุ้นไปด้วยกันเลยนะ เรื่องที่สองที่เขาจะให้คุณในเรื่องของความรักชะตาจะพลิกในเรื่องของความรักก่อนหน้านั้นเป็นไงคะโอ้ยมีแต่อุปสรรคเนาะมีแต่รักที่ผิดหวังมีแต่รักที่กีดกันมีแต่การนินทาอิจฉาริษยา อ่าการเจอรักสามเศร้าการเจอวิบากกรรมในความรักของคุณเป็นอะไรที่มันไม่เคยสมหวังเลยมะอืมแต่มฤตยูย้ายรอบนี้เตรียมพร้อมเลยค่ะคู่แท้คู่รักของคุณนอกจากงานมั่นคงงานรุ่งเรืองเอ่องานสุขสมดังใจหวังแล้วเนี่ยความรักค่ะคู่แท้คู่ twin flame ก็มาหาคุณ คู่ที่คุณใฝ่ฝันสิ่งที่คุณตั้งมั่นคุณยอมทำงานเหนื่อยยอมเหน็ดเหนื่อยยอมฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายเนี่ยค่ะเพื่อหวังว่าคุณจะมีครอบครัวที่มีความสุขมีรักกับคนรักในอดีตชาติรักที่เป็นคู่ twin flame ของคุณ รักคู่ twin flame อะเนาะกว่าจะฟันฝ่าแบบทดสอบกันมาได้คุณเอ้ย บางคนก็ คางเหลือง <laughs> บางคนก็หืดแทบขึ้นคอน่ะแต่ในความเป็นคู่ยังไงมันก็ความเป็นคู่ดาวเสาร์ออกดาวมฤตยูเข้ามาแล้วเนี่ยเออไม่ใช่เข้ามาดาวมฤตยูย้ายออกไปสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ย ความรักเตรียมตัวแต่งงานมีครอบครัวสุขสมหวังสิ่งใดที่เคยใฝ่ฝันสิ่งใดที่เคยหมายมั่นจะกระทำด้วยกันนะคะมันจะสุขสมหวังรักคนไหนที่เคยแบบ อดีต รักที่มีประเด็นนะคะ รักสามเศร้าเอ่ยรักที่จบร้างกันไปเอ่ยรักที่ห่างไกลเอ่ย รักที่มีปัญหาพ่อแง่แม่งอนบล็อกกันไปอะไรก็แล้วแต่นะคะความรักคุณจะสุขสมหวังนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบไม่คาดคิดรักคนนี้เป็นต่างถิ่นแดนไกลจากคุณเนาะเขาอาจจะไป ไปเขาเรียกว่าไงอะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานจนสำเร็จแล้วนะคะแล้วรอบนี้เนี่ยเขาก็จะมาหาคุณมาแต่งงานกับคุณเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ด้วยกันอย่างชื่นมื่นนะอย่างสุขสมหวังเลยแหละอะไรที่ปรารถนาในเรื่องของความรักเตรียมรักได้เลยค่ะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ต่างนอกจากต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะจะแก่กว่าหรือเด็กกว่าก็ไม่ใช่ประเด็นปัญหาค่ะเพราะคุณกับเขาเข้าใจกันด้วยใจนะคะด้วยใจโอ้จะมีครอบครัวความสุข จะไม่มี <coughs> อุปสรรคใดๆมากีดกันอีกแล้วนะเห็นปะอุปสรรคมันเหมือนถูกทลายไปด้วยดาวมฤตยูพร้อมกับดาวเสาร์แบบปักทิ้งออกไปให้คุณน่ะเนี่ยเห็นไหมเมษสิงห์ธนูดีดีเนาะ เออมีอะไรอีกอ่ะต่อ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  งานก็ไปแล้วความรักก็ไปแล้ว ต่อไปมีอะไรอีก The Tower สามถ้วย ห้าไม้เท้า อ่าแปดเหรียญเจ็ดเหรียญอันนี้เขาบอกว่าคนที่เคยกีดกันกับคุณคนที่เคยทรยศทรยศหักหลังคุณวันนี้เป็นอะไรพูดผิดพูดถูกนะขออภัย ชีวิตคุณที่คุณเคยเจอ วิบากกรรมอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นรักร้าว เศรษฐกิจล่มการเงินเจ๊งถูกโกงถูกหักหลังถูกคนใกล้ชิดแทงข้างหลัง ถูกอะไรมาสารพัดนะนับจากนี้ไปนะคะการเงินที่มันเคยนิ่งสนิทนับจากนี้ไปการเงินจะเริ่มเข้าแล้วนะคะเห็นไหมเงินก่อนหน้านั้นนะคุณทำเงินทำงานเพื่อผู้อื่นตลอดเลยนะ ทำงานเพื่อคนที่คุณรักตลอดเลยอะ จนกระทั่งเงินของคุณมันจะหมดแล้วบางทีอาจจะติดลบแล้วก็ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วแล้วก็ไม่รู้จะลงทุนอะไรแต่ลงทุนไปเถอะค่ะเดี๋ยวคุณจะได้ผลกลับมาเพราะว่าการเงินจะเข้าคุณแล้วจะไม่มีอุปสรรคใดๆมาหาคุณอีกแล้วจะไม่มีใครขัดขวางคุณอ่ะจะไม่มีใครมากีดกันคุณจะไม่มีใครมา มาแทงข้างหลังคุณอ่ะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจอคนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจเพื่อนก็ดีเจ้านายก็ดีคนที่คุณนับถือก็ดีเนี่ยแทงข้างหลังมา อืมเหมือนกับมาโกงคุณก็ดีมาหักหลังคุณต้องบอกว่าหักหลังคุณทำให้คุณแบบ ล้มไม่เป็นท่าจากที่คุณกำลังจะถึงเส้นชัยเนี่ยเออโดนคนกลุ่มเนี้ยมาหักหลังคุณไม่ต้องห่วงนะคะยังไงยังไงเขาหักหลังคุณก็แค่นั้นเพราะยังไงชีวิตคุณก็จะฟื้นอยู่ดีแหละค่ะเนี่ยแปดเหรียญยังไงยังไงคุณก็สร้างเงินสร้างทองของคุณขึ้นมาได้ มันเป็นการสร้างเงินสร้างทองแบบค่อยๆสร้างแต่มีความมั่นคงนะคะมันมีความมั่นคงตรงนั้น ความรักของคุณเขายังคงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะรักที่คุณรอคอยรักที่คุณเคยมีประเด็นมีปัญหา เขาจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะคุณรอคอยได้เลยอุ้ยการเงินการเงินคือคนคนนี้จะมาพร้อมกับเงินทอง ไม่ใช่มาแค่ตัวเปล่าๆนะมาพร้อมกับเงินทองที่จะมาลงทุนกับคุณก็ดีมาสร้างครอบครัวก็ดีมาทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีเนี่ยให้คุณได้มีการเงินที่มั่งคั่งอ่ะอือหือดังนั้นคุณไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าจิตใจคุณผูกพันหรือรักใครหรือรอใครอยู่ก็จงรอเขาอย่างตั้งมั่นนะคะเพราะคนคนนั้นคือคู่แท้ของคุณเขาหาเงินหาทองสำเร็จแล้วยังไงยังไงเขาก็เดินทางมาหาคุณแล้วพร้อมที่จะมามอบถ้วยมอบรักมาดูแลเอาใจคุณนะคะใครอยากได้บุตรสุขสมหวังนะ มนุษย์ยูออกรอบนี้ได้บุตรสุขสมหวังทุกอย่างเลย เออเขาบอกว่าแต่คุณจะต้องมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิต อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืมมันเหมือนกับว่า ในเมื่อดาวเสาร์มันพัดสิ่งที่ไม่ดีออกดาวมฤตยูมันเคลื่อนออกอะตัวคุณเองก็ต้องมีการเคลื่อนเปลี่ยนพลังงานด้วยเออประมาณนั้นแหละค่ะคุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานในที่นี้อาจจะย้ายถิ่นไปกับคู่ครองหรือย้ายเพราะงานอะไรก็แล้วแต่แต่การย้ายครั้งเนี้ยมันเป็นการเอาพลังงานด้านลบออกจากตัวคุณไปแล้วรับเป็นพลังงานบวกเข้าหาคุณแทนนะคะอืมเห็นไหมมันจะมีพลังงานบางอย่างที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่อือ King of Wands งานไม่ต้องห่วงนะ คุณได้เป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงเลยล่ะค่ะ มันมั่นคงก็คือมันมั่นคงตลอดไปนะ เพราะว่ามฤตยูมันเจ็ดปีใช่ป่ะ อย่างน้อยๆคุณก็ต้องมั่นคงถึงเจ็ดปีเลยค่ะ แล้วถ้าดวงชะตามันดีกว่านั้นมันก็ไปยืนยาวเลย และการเงินของคุณน่ะมันก็มาจากการงาน และมาจากคู่ครองคู่ของคุณน่ะอาจจะเป็นเศรษฐีนีก็ได้นะ อาจจะเป็นแม่ม่ายแม่ร้าง แม่ม่ายลูกติดหรือคนโสดที่มีฐานะที่มั่งคั่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคุณจะได้เจอผู้หญิงแบบนี้นะเก่งทำงานเก่ง หาเงินเก่งนะคะ สวยลึกลับ อารมณ์ซับซ้อนนะคะ คุณผู้หญิงคุณก็จะได้เจอเจอคุณผู้ชายที่ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความรับผิดชอบ มีความเก่ง มีความฉลาดปราดเปรื่อง มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นคนมีความขยัน และมีการเงินที่มั่นคงด้วยนะคะ เห็นป่ะ ว้าว เห็นไพ่ชุดใหม่ดีกว่า <laughs> เตรียมไว้สองชุดนะคะ มีอะไรอีก มฤตยูออกทั้งทีมันก็ต้องมีสิ่งดีๆ ชีวิตมันก็ต้องพลิกบ้านเลยเนอะอืม อ่ามฤตยูมฤตยูเข้าอย่างที่บอกอะค่ะ เห็นไหมพอเข้าปุ๊บสภาวะการเงินเริ่มมีปัญหาเลย เริ่มตั้งแต่อเมริกามาก่อนอย่างที่แม่หมอเคยบอกว่าใครมีเงินให้ซื้อทองให้ซื้อที่เก็บไว้นะคะ อย่าเก็บเงินไว้กับธนาคารมันจะไม่ปลอดภัยธนาคารมันจะล่ม ตอนนั้นบอกไปเมื่อหลายปีก่อนนะแต่คงไม่มีใครเชื่อ แต่ตอนนี้มันเริ่มล่มแล้วนะ เออไปเดี๋ยวการศึกษามันก็จะตามมาแหละ มันจะมีการ reset ใหม่นะ reset มาพร้อมกับสงครามโลกกันนะคะ แต่รู้สึกว่าไวรัสจะอุบัติขึ้นก่อนนะ เออ อ่ะ Page of Swords เหมือนเดิมเลย อ่า Page of Wands นะคะ สี่ดาบ อืม เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าสุขภาพคุณไม่ดี เคลื่อนย้ายออกมาค่ะ ปัญหาต่างๆที่คุณได้เจอเจอเนี่ย กาลเวลามันจะคลี่คลายเอง คุณไม่ต้องไปเครียดนะคะ ไม่ต้องไปกุมขมับ อ่า กรรมบางอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ บางครั้งอุปสรรคและความทุกข์ของคุณมันคือกรรมเก่าในอดีต และกรรมเก่าในอดีตมันก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไข ไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มันก็จะแก้ไขได้ตามใจหวังเสมอไหร่ แต่เหมือนกับว่าปัญหาคุณจะถูกขจัดนะคะ เพียงแค่คุณอยู่นิ่งๆทำจิตให้นิ่งๆนะคะ โชคลาภเงินทองมาหาคุณแล้ว คุณจะได้โชคใหญ่โชคแบบไม่คาดฝัน ใครจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บางคนอาจจะเป็นเศรษฐีมาจากลอตเตอรี่ก็ได้บางคนอาจจะเศรษฐีมาจากคู่ครอง บางคนอาจจะเศรษฐีมาจากกิจการงานของคุณเองนะคะ แต่แน่นอนที่สุดเงินเข้าแล้วค่ะ งานก็มารักก็มาเงินก็มามาพร้อมกันหมดเลยเนี่ย โอ้โห รอรับเถอะค่ะ The Tower นะ มาแบบปุบปับนะคะ มาแบบชนิดที่ว่า คุณไม่ได้คาดฝันนะคะ อืม The Hermit ใครปรารถนาจะบรรลุบ้างไหม บรรลุได้ค่ะ ใครปรารถนาจะบรรลุอย่างน้อยก็บรรลุโสดาบันได้แหละ เพราะคุณผ่านอุปสรรคปัญหาชีวิตมาเยอะคุณวางได้เยอะแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องห่วงอ่าเขาบอกว่ารีบค่ะ รีบรีบทำถ้าคุณคิดจะทำอะไรนับจากนี้ให้รีบทำอย่ารอช้า เพราะเงินรอคุณอยู่ งานรอคุณอยู่ รักรอคุณอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังรอคุณอยู่กำลัง กำลังเดินหน้าเข้ามาหาคุณนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องรีบลุกขึ้นมาทำนะคะ ใครรอบุตรก็จะได้บุตรนะเห็นไหมทุกอย่างมันจะมาแบบปุบปับมาแบบรวดเร็วแบบชนิดที่ว่าคุณไม่คาดฝันนะคะ แล้วมันไปสู่เส้นชัยที่งดงามด้วยนะคะ ความรักสุขสมหวังนะ การงานมั่นคง กิจการรุ่งเรือง การงานมั่งคั่งเป็นเศรษฐีได้บ้าน ซื้อบ้านซื้อรถได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะคะ สุขสมดังใจหวังเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน พลิกกลับมาทางที่ดีแบบไม่คาดฝันเนาะเราก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้นะ อันนี้เป็น random นะคะ แต่หลายๆคนอะโดยเฉพาะชาวสิงห์หลายๆคนได้มาบอกแม่หมอว่าชีวิตมันเริ่มดีขึ้นจริงๆ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันเห็นได้ว่าดีขึ้นจริงๆ คนที่เกลียดชังก็เริ่มมาเป็นมิตรจริงๆ อะไรที่มันไม่ดีมันเริ่มดีขึ้นเงินทองเริ่มเข้าจริงๆอ่ะคุณลองสังเกตตัวคุณเองนะอ่ะสำหรับเมษสิงห์ธนู คุณก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ